อยากให้ทุกวันเวลา เป็นการ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องสำหรับเพลงอยากให้ทุกวันเวลาในส่วนของอินโทรนะครับ วิธีการเล่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A นะฮะ ให้จับฟอร์มนี้ฮะ นิ้วชี้ทาบ3สาย สาย3สาย2สาย1อยู่ที่เฟสที่9ครับ แล้วก็นิ้วกลางอยู่สายที่2เฟสที่10เวลาเล่นก็จะเล่นเป็น โดยทีนะฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะ นิ้วนางกับนิ้วก้อย อีกทีหนึ่ง พอเล่นเร็วๆก็จะเป็น ทีนี้ ท่อนต่อไปจะเป็นนิ้วนางสไลด์ นี่ฮะ12ไป14นะครับ สายที่1แล้วก็สไลด์กลับ พอรวมกันก็จะเป็น ต่อไปโน้ตนี้ฮะ แล้วก็กลับมาที่นิ้วชี้3สาย พอรวมกันก็จะเป็น ต่อไปเป็น นิ้วชี้ท่าไว้เหมือนเดิม ต่อไป12ไป14เหมือนเดิมฮะ กลับมา แล้วก็ ดูอีกทีช้าๆจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย นิ้วชี้สาย3ดูอีกทีนะครับ ถ้าเล่นรวมกันนะครับ เพิ่มความเร็วตามปกติจะเป็นอย่างนี้ฮะ ลองไปฝึกกันดูนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ